วันนี้มีลูกค้าครับ City จี เอ็ม ซี ครับเข้ามาเปลี่ยนท่อ Prodrager ครับเป็นท่อใบสั้นนะครับปลายไทเท เสียงเร้าๆนุ่มๆนะครับบอกเลยว่าผู้ดีจัดๆนะครับ สวัสดีครับผมเจอรอบจัดครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน AUTOQUIKS สาขาปทุมธานีครับผม ครับวันนี้มีลูกค้าครับ City จี เอ็ม ซี ครับเข้ามาเปลี่ยนท่อ Prodrager ครับต้องขอบอกก่อนว่าร้าน AUTOQUIKS ของเรานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายท่อ Prodrager อย่างเป็นทางการนะครับผมนะในจังหวัดปทุมนั่นเองครับต้องบอกกันครับว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าครับเปลี่ยนท่อ Prodrager มาแล้วเป็นท่อเลสนะครับเป็นท่อสแตนเลสธรรมดานะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นท่อใบยาวนะครับลูกค้าเลยบอกว่าขอเป็นท่อใบสั้นได้ไหมเพราะว่าท่อใบยาวเนี่ยเสียงมันเงียบเหมือนท่อเดิมเลยมันเหมือนแบบว่าไม่ได้ใส่ท่อแต่งมาเลยเออพอวันนี้ลูกค้าเลยขอเปลี่ยนใหม่ครับเป็นท่อให้มันสั้นลงครับเป็นท่อใบสั้นนะครับก็คือเป็นหม้อพักสแตนเลสนะครับแต่ว่าเป็นปลายไทเทบอกเลยว่าลั่นๆแน่นอนครับเร้าๆเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับท่อ Prodrager แบบนี้นะครับให้ลูกค้าทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ของเราก่อนนะครับเพื่อสอบถามนะครับว่ารถของคุณลูกค้าเนี่ยทำ stage ไหนมา stage หนึ่ง สอง สามนะครับมีเทอร์โบไหมทำไส้มาไหมนะครับเพื่อที่ว่าทาง Prodrager นะครับจะได้ผลิตท่อให้ตรงรุ่นนะครับกับรถของคุณลูกค้านะครับตรงสูตรเลยแบบว่าใส่ปุ๊บแรงปั๊บใส่ไม่แรงนะครับบอกเลยว่าถอดทิ้งได้เลยนะครับนะบอกเลยว่าอันนี้นี่แบรนด์ระดับโลกจริงๆครับนี่มาดูงานกันนะครับ นี่ครับเป็นนะครับ หม้อพักนะครับเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็เป็นปลายไทเทนะครับตรงนี้นะบอกเลยว่าก็จะขึ้นสีเงาๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับไทเทเนียมนะครับ ซึ่งท่อ Prodrager นะครับจะมีนะครับทั้งหมดประมาณสี่แบบนะครับมีท่อนตรงนะครับไส้ตรงไส้เยื้องไส้ ตรงกึ่งย้อนไส้ย้อนนะครับก็จะ custom ให้เหมาะกับรถของคุณลูกค้านะครับเพื่อที่จะให้ได้ประสิทธิภาพในการวิ่งที่ดีที่สุดนะครับบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะครับใส่ใจรถของคุณลูกค้าทุกคันแน่นอนครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วยังไงจะดังแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับท่อ Prodrager นะครับบอกเลยว่า ลั่นๆแน่นอนครับนะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับถอดของเก่าใส่ของใหม่ขันน็อตแป๊บเดียวเสร็จครับผมนะต้องขอบอกก่อนว่าท่อ
Okay.
Prodrager นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจท่อ Prodrager นะครับต้องสั่งจองล่วงหน้านะครับเพราะว่าทาง Prodrager นะครับเขาจะ custom ท่อนะครับตามสเปครถของคุณลูกค้านะครับว่าทำอะไรมาบ้างครับเทอร์โบ supercharge นะครับ ทำไส้นะครับลูกก้านข้ออะไรเงี้ยเขาจะทำท่อนะครับให้ตรงกับสูตรรถของคุณลูกค้านะครับเพื่อให้รถเนี่ยได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราไปฟังเสียงท่อกันครับ เป็นไงครับเราๆไหมครับเสียงเราๆนุ่มๆนะครับบอกเลยว่าผู้ดีจัดๆนะครับนะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้ที่เพจ Auto Quick นะครับทักเข้ามาครับเดี๋ยวเจอกับคุณอาร์มจะเป็นคนตอบเองครับผมนะหรือใครอยากโทรคุยนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปดครับผมโทรมาหาเจอโทรมาคุยกันครับนะหรือโทรหาคุณอาร์มครับที่ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า ห้า แปดนะครับผมนะบอกเลยว่าเดี๋ยวจัดให้เต็มระบบแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ